วัดโลกโมฬี เป็นวัดที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ การเดินทางง่าย ที่จอดรถสะดวก อยู่ก่อนถึงประตูช้างเผือก ใกล้กับคูเมือง ภายในวัดมีต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มรื่น ทำให้สดชื่น เย็นสบาย จุดเด่นของวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ มีความงดงามตามแบบสถาปัตยกรรมล้านนา และเป็นวัดดังที่สายมูเรื่องความรักจะมามูกัน หนุ่มสาวชาวคนโสด มักแห่กันมาขอความรักกับพระนางจิรประภามหาเทวี เชื่อว่าใครมาขอพรส่วนใหญ่ก็จะสมหวัง วัดโลกโมฬีไม่มีหลักฐานปรากฏอย่างแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่ปรากฏชื่อวัดโลกโมฬีในตำนานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ยุคอาณาจักรล้านนา พระยากือนา กษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์มังราย ทรงประสงค์จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาจึงได้จัดวัดโลกโมฬีไว้รับรองแขกเมืองจากต่างประเทศ
สวัสดีครับ ปลื้มอยู่ที่วัดโลกโมฬี วัดโลกโมฬีสร้างขึ้นมากกว่า 500 ปีแล้วนะครับ เป็นวัดประจำจังหวัดของเชียงใหม่อีกด้วย ออกแบบศิลปะแบบล้านนา มีความงดงามมาก และสร้างในพื้นที่ที่ร่มรื่น ด้านหลังของผมนะครับ คือพระวิหารไม้ แกะสลักแบบลวดลายไม้โบราณ อิฐของเรายังทำแบบโค้งมน
ภายในวิหารไม้จะมีพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานอยู่ในวิหาร พระพุทธรูปมีนามว่า พระพุทธสันติจิรบรมโลกนาถ ส่วนเพดานและเสาก็แกะสลักลวดลายต่างๆ อย่างสวยงาม และมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนพระเมาลี
ทางเข้าประตูด้านหน้า อยู่ตรงข้ามกับพระเจดีย์เป็นมุมที่หลาย ๆ คนอยากได้รูป และมาถ่ายรูปกันเป็นที่ถ่ายรูปสวยมาก ๆ เลยครับ และด้านในคือพระเจดีย์ของเรานะครับ เป็นที่สักการะบูชาของคนจังหวัดเชียงใหม่อีกมากมายเลยครับ เจดีย์แห่งนี้คือเจดีย์ของวัดโลกโมลี เกิดขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 21 เป็นเจดีย์ทรงปราสาท ทางวัดได้มีการจัดให้มีสรงน้ำพระยอดเจดีย์คือการตักน้ำและชักขึ้นไป
ที่เห็นอยู่นี่คือหอมณฑป เป็นที่ประดิษฐานพระรูปของพระนางจิรประภามหาเทวี ทรงเป็นพระอัครมเหสี ในพระเมืองเกศเกล้าแห่งอาณาจักรล้านนา เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาสักการะบูชา และรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ เป็นเสมือนเทพแห่งความรักที่มั่นคงที่พระนางมีให้แก่พระสวามี บ้านเมือง และประชาชน วิธีการสักการะบูชาให้ใช้ไข่ไก่ 9 ฟอง หากพรสำเร็จแก้บนด้วยไข่ไก่ 108 ฟอง ผลไม้ 9 อย่าง
สายมูเรื่องความรักอย่าพลาดเลยนะครับ ด้านหลังของผมคือพระนางจิรประภามหาเทวี สำหรับสายมูเรื่องความรักมาขอนางได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปขอก่อนนะครับ
หลังจากที่เราเดินภายในวัดกันจนเหนื่อยแล้ว ที่วัดยังมีให้บริการนวดตอกเส้น เพื่อให้เกิดความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ และเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต อัตราเข้าบริการ 300 บาท และมีการนวดตอกเส้นอาสาฟรีทุกวันจันทร์แรกของเดือนอีกด้วย ใครที่ยังไม่เคยมาวันนี้มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วแวะมาเที่ยวตามปลื้มกันได้นะครับ